ได้มี
แต่สายหุ้นเนาะครับเนาะที่สมหวังจักหน่อย
ครับ แม่นครับสายหุ้นที่สมหวังก็คือตื่นเช้ามาเพิ่นก็รับตังค์กันแล้วนะครับผม
ครับ แต่ว่าสายลาวนี่ผิดพลาดอยู่ครับ
ครับสายลาวนี่คือมาโอ้ไหลศูนย์กันก็ เอาตั้งแต่ฮานอยเนาะครับ ไหลศูนย์ ในส่วนของเมื่อวานนี่ก็อันนั้นอยู่
มีคนโชคดีบ่เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวาน
มีแต่สายหุ้นเนาะครับเนาะ
ครับผมสายหุ้นนะครับ
มันเข้าตัวรูด
โชคดี รูทนะครับสายหุ้นส่วนของลาวหัน รูท2กับ5นะครับแมน6ได้สายลาวรวมนะครับ
สองกับหาเนาะครับเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
แมนครับ450 1 459มันก็ออก69แต่ตัวในสายรวมมันจะเป็นไอ ชุดรวมมันจะเป็นที่ลงในสายกลุ่มมันจะเป็น468นะครับ
เอามื้อนี้แก้โตใหม่
34468นะครับ
มื้อนี้มีลาวเอ็กตาเนาะครับเนาะ ลาวเอ็กตาฮานอย
ลาก แมนครับ สายลากเมื่อวานนี้ ลากตัวนี้ได้ครับ
ลาก 0อ๋อ 460
460ถึง 469ได้ครับสายลาวครับ
ครับครับแมนอยู่
ในกลุ่มนะครับในกลุ่ม
ครับ
ก็แล้วแต่บางกลุ่มมาก็เพราะว่าผมลงใน คือดาวบางท่านเพิ่นบ่เข้าใจก็คือให้ทักส่วนตัวนะครับคือสำหรับนี่ก็ ค่าน้ำใจนะ
อ๋อเพิ่นโอนมาให้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับเล็กๆน้อยๆก็ขอบคุณหลายๆครับผมค่าน้ำใจนะครับสำหรับพี่เพิ่น
โอ้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ครับ ครับ ค่าขนม 200 บาทจะคุณยังเมื่อกี้บ่ได้อ่าน
แม่นครับ อย่าไปอย่าขอนะครับอย่าเอ่ยนามนะครับเพราะว่าในตัวที่ได้นะครับ
บ่เอ่ยบ่ต้องเอ่ยนามเพิ่นดอกเนาะครับเนาะ ครับ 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 ก็มีผู้โชคดีอยู่
ครับผมในสายที่อันนั้นนะครับอย่าว่ากันในส่วนของเพิ่นนะครับ
ครับ ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภเนาะครับเนาะเพิ่นก็แบ่งปัน
แม่นแล้วครับโชคภัยมานมันครับผม
ครับ
ถ้าอยู่ในกลุ่มมันจะดีอีกอย่างหนึ่งนะครับในการเน้นในส่วนของดาวคือดาวเมื่อคืนนี่ บางท่านมักเล่นดาวเนาะผมว่าก็มีลายส่วนโตอยู่เนาะก็ทักมาเด้อจังซี่นะครับ
ครับ
ในส่วนที่อัดที่เล่นนะครับคือในส่วน
ทักทายมาหาสังโยเด้อครับเด้อ
แม่นครับบางท่านเพิ่งก็มาบางท่านก็จะสมหวังบางท่านก็อาจจะผิดหวัง
ครับ
นะครับ เพิ่นว่าชอบเล่นดาว
ใครผิดหวังก็สู้ต่อไปครับ
เมื่อคืนนี่เนาะขอดาวเนี่ยในส่วนตัวนะครับเพิ่นก็ยิ้มเป้ยนะครับ
ครับอ๋อก็จัดอ๋อ อ๋อแต่ว่าสายหุ่นเนาะเพิ่นโชคดีกันเนาะครับเนาะ
ครับสายหุ้นนี่ สายหุ้นก็ยังได้กันนะครับในสายห้าน้อยก็ได้อยู่ในสายรูดแล้วแต่บางท่านไม่รูดก็เสียดายนะครับในการตัด
ครับ มี FC เพิ่นน่ะทักมาอยู่อยากได้เลขหุ้นเพิ่นว่า
แมนครับถ้าเพิ่นตาม แมนเพิ่นตามนี่คือเพิ่นตามส่วนมากจะจับวิน4 ตัว
ครับ
ถ้าจับวิน4ตัวนี่บ่พลาดอีหลีได้ครับสายห้าน้อยก็คือกันครับจับวินเลย
ครับ อืม
ว่ามือวานที่ให้นะครับ ที่แตกเนี่ยมันคือ สเต็ปการเล่นนะครับแล้วแต่ของ คนละท่านน้อมบ่คือกันเลยครับผมที่เฮาเล่นในการใน รูดการอย่างเงี้ยคือเมื่อวานนี่ เปิดมาตัวแรกมันจะเป็นเอ็กตาเนาะเข้ามาก่อนจะเป็นนอยวีนะครับเพิ่นก็
ครับ ได้เฮ่เดี๋ยวบ่ครับเอ็กตาได้เฮ่เนาะครับเนาะ
ได้ครับ ครับได้ครับเข้าตัวเจาะตรงๆนะครับบางตัวเข้าตัวเจาะตรงๆนะครับ ในสายอื่น มันก็
ผู้ใดผิดหวังก็สู้ต่อไปเด้อครับเด้อ
แม่นครับผมแม่น
ครับ
ในอันนั้นก็
ถือว่า ยังบ่มีโชค
แม่นครับผม
ดวงยังไม่มา
ดวงยังไม่มานะครับ
ครับ พยายามตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภกับ
พระอาจารย์เพิ่นก็ครับผมถ้าคิดว่ามันมีจริงก็ขอให้ลูกหลานเปิดดวงเปิดโชคนะครับผม
พระอาจารย์เพิ่นเด้อครับเด้อ ครับ
คือผมถ้าถามผมว่าซื้อแน่บางเทื่อก็ บางหุ้นบางอย่างอาจจะไม่ได้ซื้อเพราะว่ายากอะไรครับ ยากนำงานนะครับ
ครับ
เรื่องเวลาเขาก็อาจสิบ่ทันนะครับในสายดาวสิก็ซื้อทิ้งไว้
ช่วงนี้เป็นช่วงนา ฤดูการทำนาเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่นก็ต้องเร่งใส่กับฝนฟ้าอากาศเนาะเราก็บ่รู้เพิ่นก็
ครับ ทำนาเนี่ยเลี้ยงสัตว์พร้อม
เปลี่ยน <laughs>
<laughs> ต้องไปเกี่ยวหญ้าให้งัวทุกมื้อ
แม่นครับ แม่นลุงได้ไปเอาเกี่ยวหญ้าเนี่ย
<laughs> ครับ
ให้ลุงไปเพราะว่าผมได้เบิ่งงานทั้งที่
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนาปังเนี่ยมันปล่อยบ่ได้เด้บัดนี้โอ้ยเพิ่นเฮ็ดนาปีแล้ว <laughs> นาปีแล้ว
นาปีครับนาปีล้อมคอก <laughs> เข้าคอกอย่างเดียวแล้วครับ เอาหญ้ามาให้มันกินนะครับผม
ครับหาหญ้าให้กินเนาะครับเนาะ
แม่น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 
คุณน่ะห้องสนั่นอยู่หิวแล้วบ่
ห้องแล้วใจเย็นเพิ่นไปก่อนแล้วผมพันได้ค่าน้ำนานะแบ่งกัน
เดี๋ยวไปเกี่ยวอยู่ใจเย็นๆ
มีสองคนที่เบิ่ง มีสองคนกับเบิ่งกันนี่ละ
<laughs> ครับ
ผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งก็ต้องเฮ็ดเวียกทั้งที่นะครับ
ครับ
ไปนำกันก็ยากอีกแต่ตัดช่วยกันมันบ่ยากหรอกนะเพราะว่าหญ้าปลูกไว้แล้วไปตัดบ่พอ20 นาทีดอกครับได้เต็มล้อ
ครับตัดเอาตัดเอาเนาะครับเนาะ
ครับผมหญ้าเขาปลูกมัน
ครับ
ยาวยาวนะครับตัดมาให้มันกินทุกมื้อได้ ตัดครบรอบมันสิวนเวียนของมันเองเป็นวัฏจักรนะครับ
มันก็งอกใหม่เนาะครับเนาะ
แม่นครับยิ่งตัดยิ่งสวยนะ
ครับ
คือเฮาน่ะหรอวะตัดผมบ่
ครับ
ก็เล่นนะครับผมอ่ะ
ครับ
เราตัวนั้นนะพี่
ครับ
ในส่วนหวยไทยแล้วเราก็ค่อยว่ากันวันที่30นะครับเน้นๆไม่เห็นจะตัวเดิมนะครับตัวเก้าละครับ
เอาครับ อ๋อหวยไทยเพื่อจะ ฟันธงอีกครับโอ้น่าจะเป็นตัวกลับ
ฟันธงละฟันธงตัวเก้าแต่ว่ารู้ตัวเก้าตัวไหนนะครับที่ให้ไปในที่ลงในชุดนั้นนะครับแต่ของร้านตมก็งามนะครับงาน
ครับ
เลขร้านตมงามๆ
ครับ
แต่เพิ่นก็เน้นให้มาแล้วเดี๋ยววันที่30นะครับผม ยังอัดกันนะครับ เอาก็ถ้ารุ่นกันเพราะว่ามันมีเข่ามีรถเนาะแต่น้อยรถเข่ารถลาย
ครับครับ กับพิจารณาเนาะครับเนาะ
แม่นครับสำหรับมื้อนี้วันเสาร์นะครับสายหุ้นนะครับ
ครับ ครับ
หุ้น
สวัสดีแฟนช่องก่อนสังโย
สวัสดีครับผม
ครับครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพอกันในวันที่ 28 นะครับ
แม่นครับ
วันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคม 2565 นะครับไม่กลับมาตามตอนนะครับเนาะ ของตัวเลขต่างชาตินะครับฮานอยลาวในหุ้นเหมือนเดิมเนาะครับสังโยเนาะ
แม่น แม่นครับผมในสายหุ้นนะครับหุ้นส่วนมากจะเมื่อนี้จะเป็นหุ้น
ครับ
VIP เนาะ
ครับแต่ว่าสายหุ้นเมื่อวานเพิ่นก็สมหวังกันอยู่เนาะครับเนาะ
เป็น ครับผมครับเปิดมาก็ถือว่าโอเคนะครับก็ผิดหวังในส่วนของเรากับไอ้
ครับ
ฮานอยเนาะครับผม
ครับ
ก็ ธรรมดานะครับหวยมีเข้ามีหลุดนะครับบางท่านมันก็เข้าใจนะครับ ทางหวยที่ว่างแต่บางท่านเพิ่นจับปินหรือหลุดนะครับ หรือทักมาในตัวเน้นที่ เล่นเพิ่นก็สมหวังกันนะครับผม ถึงไม่เข้าตัวเจาะเราก็ได้ตัวรูทนะครับแต่ในกลุ่มท่านหรือบางท่านที่ทักไลน์ส่วนตัวมานะครับคนที่ชอบเล่นดาวเนาะครับ
ครับ ครับ
รอบดึกนะครับเพิ่นก็ตื่นเช้ามารับตังค์นะครับผม
ครับ โอ้ก็
ในสายดาวนะครับ
แสดงความดีใจนำเด้อครับเด้อผู้ใดโชคดีเนาะครับเนาะเพิ่นก็แบ่งปันให้ช่างโยมาเป็นค่าขนมอยู่
ครับผม แม่นครับส่ง
แต่เพิ่นบ่ให้ออกนามนะครับก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ
ครับแม่น ขอขอบคุณหลายๆครับหลายท่านนะครับที่ให้นะครับแบ่งปันน้ำใจนะครับผม
ครับ ครับ 200 300เนาะเป็นค่าขนม
ครับผม 100 200 300นะครับผมในส่วนของมื้อนี้เนาะเอาไหมนะครับผมเพราะว่าเพิ่นให้ทุกวันนะครับบางท่านก็ถามให้ทุกมื้อบ่
ครับ ครับ ครับ
ผมให้นะครับ ให้หวยให้ทุกวันนะครับในสายกลุ่มก็
ครับ
เข้าได้ครับฟรีนะครับผมบางท่านต้องเสียค่าสมัครอย่างหลายอย่างบ่ครับผมให้ฟรีนะครับผม
ช่างโยให้ด้วยใจเนาะครับเนาะ
ครับผมให้ด้วยใจน้ำใจแล้วแต่ท่านจะแบ่งให้นะครับผม
ครับ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขของช่างโยเด้อครับเด้อ
ครับผม แมน
เดี๋ยวผมจะเขียนตัวเลขให้เด้อครับเด้อ
เขียนตัวเลข เขียนในเพิ่นเบิ่ง
ครับ
อย่างเพิ่นบางเด้อเพิ่นก็สับสนนะมันบ่คือเฮา
ครับ
ลงวางในสคริปต์นะครับลงในกลุ่มนะครับ ส่วนลาวนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นมีนะครับลาวรวม
มื้อนี้น่าจะเป็นลาวรวมลาวเอ็กต้านะครับเนาะ
ลาวก็คือพวก ลายลาวนะครับลาวเฮดดีลาว
ลาวต่างๆบ่ครับ ครับ
วีนะครับลาวทีวีนะครับผมในสาย
ลาว VIP เนาะครับ ครับ
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับมันจะเป็นของส่วนมากจะออกเป็นพวก VIP นะครับผมแล้วก็สายลักเขาจะมีแค่5น้อย3น้อย
ครับ ครับ
ที่ตัวลักนะครับที่ตัวลักมีบอกกี่ตัวนะครับเสาร์กับอาทิตย์นะครับดาวก็จะเป็นดาว V นะครับ VIP นะครับ
สรุปแล้วมื้อนี้เป็น ลาวรวมเนาะครับเนาะ
ครับผมลาวรวมนะครับ
ครับ
4ตัวนะครับจะเป็น2805นะครับ
2 8
0
0 5นะครับ3ตัว805นะครับเนาะ
5 แมนครับผม2ตัวจะเป็น28นะครับ แต่ บางท่านก็จะบอกถือเลยในแต่ละเว็บจะยึดนะครับในส่วนหวยลาวนะครับ
ครับ
จะยึดเพราะว่ามันจะเป็น5ตัวนะครับอาจจะยึด2ตัวหน้านะครับหรือจะยึด4ตัวนะครับ
ครับ ถ้าเขาเต็มที่ตัวได้หลายเถอะเด้อครับเด้อ
แม่นครับซื้อหวยชุดนะครับได้ 120,000นะครับสำหรับผมตะกี้นะครับ100
<laughs> ครับ ครับ
ซาว
ครับ
ไม่ได้แนะนำนะครับถ้าชุดเล็กก็คือ60 บาท
ครับ
นะครับ ก็ครึ่งหนึ่งนะครับมันก็มีหลายรางวัลนะครับ
จิ้มจิ้มไว้จัก2-3 บาทเนาะครับเนาะ
แม่นแต่เขาซื้อพอหนึ่งก็จิ้มนะครับเขาสี่ตัวมีนะจิ้มใต้ดินมีครับ4ตัวนะครับ
<laughs> เพื่อเขาสี่ตัว <laughs> ครับ
รูทนะครับจะเป็น2กับ0
วิ่งรูด2กับ0นะครับเนาะ
ครับผม กับสายลากนะครับลากก็ อยากให้ลากไว้นะครับบางท่านก็อาจจะเสียดายนะครับลากนะครับคือ800ถึง809บางท่านเพิ่ง
ครับ 800ถึง809เนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะครับเนาะเน้นตัวนี้เด้อครับเด้อสายรูด
ครับ แมนครับสายลาว
ครับ
นะครับลาวนะครับบางท่านเห็นโอ้เอา800กับ809พอไปถึกซาตัวตรงโอ้นี่คือดวงนะครับ
ครับ
เพิ่นบ่ลากยาว9ตัวเพิ่นเอาแค่2ตัวที่เขียนให้นะครับเพิ่นอาจจะ
ครับ
สับสนแต่เป็นความดีของเพิ่นนะครับ
อันนี้เป็น ลาวรวม
แม่นครับผมสายหุ้นนะครับ
ครับ สายหุ้นนะครับหุ้นและฮานอยร่วมกันบ่ครับเนี่ย
หุ้นกับฮานอยครับผมเป็นชุดเดียวกันนะครับ
ครับ
เป็นตัวเลขตัวเดียวกัน กับลาวนะครับจะเป็น805กับ 28
หุ้น ฮานอยนะครับ
ครับผม หุ้นฮานอย ลาวอัดให้ถึงดาวนะครับสามรัฐบ่มีเด้อ
ครับ ดึงให้ถึงดาวเหมือนเดิมนะครับเนาะ825นะครับเนาะ
805กับ28ครับผม
อ๋อ805นะครับ805เด้อครับเด้อ
แม่นครับ
805
05แล้วก็28
28โอ้หายคือเล่ารวมอยู่นะครับเนาะ
แม่นครับผม
28คือเก่านะครับเนาะ
รูดลากตัวเดียวกันนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ มวยอาจารย์จะเป็นชุดหางเดียวนะครับถ้ามันปล่อยออกมาในชุดตัวนั้นคือชุดที่มั่นใจที่สุดนะครับ ตามที่ผมเคยติดตามเนาะที่เพิ่นให้มานะครับ
รูดลากคือ80ถึง 89
ครับผม 800ถึง809นะครับ
800ถึง809นะครับเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นวิ่งเน้นๆตัวได้เนาะครับเนาะ
วิ่งเน้นๆนะครับ
หุ้นและฮานอยครับ
ไอ้สลับมื้อนี้นะครับสายเดียวนะครับบางท่านเพิ่งขอเน้นเจาะตัวเดียวเลยก็คือ 8นะครับ
ครับ 8ตัวเดียวแม่นบ่ครับเอาเน้นๆ8ตัวเดียวเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ครับผม8นะครับ ในสายหุ้นนะครับสายหุ้นนะครับหุ้น
วิ่ง 8 วิ่งลูด ครับ หุ้นและฮานอยเนาะครับเนาะตัวนี้เป็นชุดรวม
ครับ หุ้นและฮานอยนะครับบางท่านเพิ่งก็เอาตัวรองก็คือเป็น2กับ0นะครับในสายวิ่ง วิ่งรุดลาวกับหนามันจะบอกคือกันไหน
ครับ
นะครับผมลาวกับฮานอยเนาะ ฮานอยหุ้นนะครับหุ้นไทยนะครับเมื่อวานหุ้นไทยเพิ่งก็เข้าถือว่าเข้าดีครับตัวเจาะปังเลยเมื่อวานนี้นะครับ ไทยเย็นพวกนั้นก็เข้านะครับบางท่านเพิ่นอยากเลย
สามรัฐนะครับเพิ่นให้ตัวเดียวกันมาสามรัฐ
สามรัฐวัน เสาร์อาทิตย์มีบ่เนาะสามรัฐน่าจะปิดนะครับ
อ๋ออาจจะปิดนะครับเนาะ
ผมว่าน่าจะปิดได้ตามโพย นะ
เอาเน้นๆเอาลาวรวมและหุ้น
ครับ
ฮานอย
ครับผมแล้วก็ดาว
ครับ
นะครับดาวโจนดาว
อ๋อ
VIP นะครับจะเป็นดาว
ครับ
VIP นะครับ ถ้าเปิดเป็นดาวโจรปกติก็จะเป็น เย็นวันอาทิตย์นะครับตื่นมาเป็นวันจันทร์นะครับในสายการเล่น ก็มีรุ่นในส่วนของฮานอยนะครับผม
ครับ วันนี้เน้นฮานอยเด้อครับ เด้อมื้อนี้
ครับผมฮานอยกับหุ้น
แก้ตัวใหม่เนาะครับเมื่อวานหลุดไปครับ
แมนครับ ช้ำใจนะครับการเล่นหุ้นนะครับในสายเว็บเฮามันจะมีบางหุ้นมันก็
ครับ
บางเว็บเนาะมันก็บ่คือกันนะครับผม
ครับ
บางท่านเพิ่นก็ว่าบ่มีลิงก์ ลงให้นะครับส่วนลิงก์ไม่มีบ่แม่นลิงก์ของทางของผมนะครับของน้องเขาพอว่างก็คือโอนเร็วมากครับ
ครับ
แป๊บเดียวทุกโอนให้เลยนะครับก็ดีนะครับ เพราะว่าผมบ่
วันนี้สายดึงให้ถึงดาวสามหลัด
แมนครับ
หายตัวใดนะครับเนี่ย
ไอ้ดาวเห็นบ่ครับ
ครับ
ดาวก็คือตัวเดียวกันครับผม
805ป่ะครับ
ปรับ805กับ28นะครับ
805กับ28นะครับเนาะ
ครับผมวิ่งรูท2กับ8
วิ่งลูด2กับ8นะครับ
ครับ
805กับ28คือ เพิ่นให้ชุดเดียวกันอยู่
นั่นครับ ชุดเดียวกันนะครับ
ครับ วิ่งลูด2กับ8นะครับเนาะ
แม่นครับ
วิ่ง2กับ8เด้อครับเด้ออันนี้ ดึงให้ถึงดาวเด้อครับเด้อ
แม่นครับดึงให้ถึงดาวเหมือนเดิม นะครับดาวนี่ก็คือบ่พลาดได้ตามที่ผม มาอ้าวคือบ่พลาดนออย่างนี้เนาะ
แต่เลขพระอาจารย์ก็แน่นอนในดอกประเภทเลขวิ่งบ่ค่อยพลาด
ครับวิ่งนี่ผมว่าถือว่าชัวร์กับดาวเด้อดาวบ่หลุดเลยครับทั้งดาววีกับดาวโจรเนาะ
ครับ ครับ ครับ
มื้อเช้าก็ถือว่าได้เพราะว่ามันออกอย่าง663ที่ได้สองเด้งคือในสายรูทนะครับคือเมื่อก่อนหันคือ1991ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับ ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ชัดๆสำหรับ ลาวรวมเนาะครับช่างโยเนาะ
แม่นครับผม
วิ่ง2กับ0นะครับ2กับ 0แนวทาง4ตัวเป็นให้2805นะครับ3 ตัว805และ28นะครับ
ครับ แม่นครับ ครับ
สำหรับหุ้นและฮานอยนะครับวิ่ง8นี่เน้นตัวเดียวเด้อครับเด้อรุ่นกันเด้อฮานอยครับเมื่อวานผู้ใดผิดหวัง
แปดจะมาบ่แตกแม่นครับผม
เมื่อวานก็มาแก้ตัวใหม่เด้อครับเด้อ
ขอโทษหลายๆนะครับผมเมื่อวาน
805และ 28นะครับ
เขา
805และ28นะครับ
ครับผมไม่
สำหรับดึงให้ถึงดาวเหมือนเดิมนะครับวิ่ง2รอง8นะครับวิ่ง2วิ่ง2กับ8เด้อครับเด้อ805และ28เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับเนาะพระอาจารย์มันให้เลขตัวเดียวกันคือเก่า
แม่นครับผม
ครับ
บางท่านเพิ่งก็จะเอาก็วิ่งตัวเดียวกันนะครับลาวหุ้นแล้วก็
ครับ ครับ
ดาวนะครับผม
ครับ
ตัววิ่งก็จะมี2 0แล้วก็8นะครับสิประมาณ3ตัว ในสายวิ่งนะครับผม
ครับ
ก็สลับเมื่อนี้ หุ้นแล้วก็ฮานอยนะครับแล้วก็
ครับ
ไอ้ดาวนะครับก็ขอให้ทุกท่านสมหวังนะครับผม
ครับ ขอให้โชคดีนะครับเนาะ
แม่นครับผม
พระอาจารย์เพิ่นก็ อยากให้
แม่นครับ
ไม่มี จน
ครับผม
ให้มีแต่คนรวยๆให้มีค่ากับข้าวกินทุกวันเนาะครับเนาะ
คน ครับ ครับผมแม่นครับผม
เพิ่นก็เมตตามาให้เลยเด้อครับเด้อ
ครับให้ทุกวันนะครับผมหวยมีเข้ามีหลุดนะครับ
ครับ ครับ
ก็ขอย้ำบางท่านก็อาจจะมั่นใจในตัวเจาะ
ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ให้พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
ครับผมอย่ามั่นใจในตัวเจาะมากเกินไปนะเพิ่นบอกนะเฮากับเพื่อรูดเพิ่นไว้แน่รูดกับลากนะครับ
ครับ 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 ครับ
โอกาสที่ได้สูง บางท่านในกลุ่มมันถามรูดกับลากเฮาลงทุนเท่าใดถ้าเฮาเข้าเด้งเฮาถือว่าได้กำไรแต่เข้าไม่ครบ
มันในไลน์ต่อนะครับเนาะ
แมนเข้าบ่ครบเฮาก็ได้ทุนกลับไปต่อ
ครับ
นะครับผม
ครับ
ถ้าเล่นตัวเจาะถ้าเจาะไม่เข้า ก็คือ โอกาสไปต่อน้อยนะครับสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับผม
ครับครับ ครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณช่างโย
บ่มีอะไร ครับผมสวัสดีครับทางกลุ่ม
ครับและ
FC ของผมครับของพี่บุญธรรมนะครับผม
ครับ ครับ ก็
มันมาเด้อ
ครับขอให้โชคๆมันๆนะครับเนาะพระอาจารย์เพิ่นก็เมตตาให้เด้อครับเด้อผู้ใดผิดหวังเมื่อวานก็มาแก้ตัวใหม่
ครับผม แมนครับ ครับ
แอดมินก็อยากให้โชคดีกันทุกคนนะครับที่มาทายตัวเลขให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม แมนในสายหุ้นนะครับผมมากๆสายหุ้นแล้วก็สายวิ่งรูทของเพื่อนนี่ถือว่า
ครับ ครับ
พลาดน้อยนะครับผมหรือลาก3ตัวโอกาสแตกสูงนะครับ
ครับ ครับครับ
มือเข้าก็เข้ากระจายเลยได้ผมก็ยังคิดอยู่มาได้จังใดนะ
ครับ
จังหวะที่มันเข้านะครับ
ครับท่านผู้ชมผู้ใดมารับชมคลิปนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนโชคโชคมันหมาเนาะช่างโยเนาะครับเนาะ
แมนครับ ครับผม แมนครับ
โชคโชคมันหมานกันทุกคนเด้อครับเด้อวันนี้ก็เป็นวันที่
มันมานทุกคนสร้างโยกับพูดแล้วงานหลายอยู่
28นะครับ28พฤษภาคมนะครับขอให้โชคดีตอนแรงๆรุ่นกันเด้อครับเด้อ
ครับผมห้าน้อยเนาะ
ฮานอยลาวนะครับฮานอยลาวเล่นหุ้นนะครับ
ก็ได้แน่ในสายรูด
ครับ สำหรับวันนี้แอดมินและช่างโยก็ขอขอบคุณทุกการติดตามเนาะช่างโยเนาะครับเนาะ
ก็ได้ครับ ครับผม
ขอให้โชคโชคมั่นหมานสวัสดีครับ
ครับผมดีครับ